สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันอังคารที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่ายครับ สำหรับพยากรณ์อากาศวันที่ 21 มีนาคม 2566 นะครับ ก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 36-39 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียสครับ ต่อมาเป็นการพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 27 มีนาคมนะครับ โดยแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกคือช่วงวันที่ 22 ถึง 25 มีนาคม ก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 37-40 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25-27 องศาเซลเซียสครับ ส่วนช่วงที่ 2 ก็คือช่วงวันที่ 26-27 มีนาคม ก็จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 37-39 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็อยากให้ระวังในส่วนของ ฝนรวมถึงลมกระโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน